สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมารู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายกันหรือเปล่า รู้สึกว่าทำอะไรมันก็ขัดไปหมดเลย ติดติดขัดขัดเหนื่อยยากทุกอย่าง การงานไม่ใช่ขี้เกียจนะคะ แต่พอทำแล้วผลตอบรับกระแสอะไรมัน อื่นๆคือมัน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 แบบไม่ได้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ลงทุนลงแรงอะไรไปผลตอบรับหรือกระแสอะไรมันไม่ดี แต่เดือนมีนานี้นะคะ กลางเดือนมีนานี้จนถึงประมาณกลางเดือนกรกฎาเนี่ยประมาณห้าเดือนหลังจากเนี้ย ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสมันโยกย้าย ซึ่งมันส่งผลดีกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของการงานคุณจะปรับตัวดีขึ้น คุณจะมีความมั่นคง นะคะ เรื่องของการเงินเองเมื่องานดีการเงินต้องเข้านะ ต้องเข้าแน่นอน ส่วนเรื่องของความรักนะ ความรักของคุณจะได้ จะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้น จะได้ช่วยกันทำมาหากินกันมากขึ้นนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แต่สำหรับคนโสดนี่ก็อาจจะเจอคนที่เข้ามาเนี่ยในลักษณะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะ คุยกันไปคุยกันมา spark การเกิดเป็นความรักที่มั่นคง แต่สิ่งที่คุณควรจะรับมือนะคะสำหรับดาวที่มันโยกย้ายเนี่ย คุณได้ไพ่นี้ เทพีไอซิสนะคะ เป็นเทพีทางเทพของอียิปต์นะคะ เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้ปรากฏในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเกิดใหม่ เกิดใหม่ในที่นี้คือไม่ได้หมายว่าให้คุณไปตายแล้วคุณเกิดใหม่ไม่ใช่ ขอให้คุณปรับทัศนคตินะคะ เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หนึ่ง คุณอาจจะปรับปรุงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะคะ ให้มันดูดีดูสวย สอง ปรับปรุงระเบียบแบบแผนการทำงานต่างๆนะคะ เคยทำอะไรที่สำเร็จมาแล้ว หรือไม่สำเร็จมาแล้ว มันล้มเหลว หรือประสบความสำเร็จก็ตาม ให้โยนมันทิ้งไป แล้วลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้มันเข้ากับยุคสมัย ให้มันเข้ากับสถานการณ์ในโลกปัจจุบันนะคะ อย่าไปโหยหาความสำเร็จเก่าๆ มันผ่านไปแล้ว หรือไปโหยหาอดีตที่มันล้มเหลวจนคนไม่กล้าสู้ ขอให้วางมันทิ้งไป ขอให้คุณมีชีวิตใหม่ๆ มีโครงการใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ถ้าความรู้เรายังไม่โอเค ไปหาความรู้เพิ่ม หรือถ้า connection ลูกค้าเรายังน้อยไป ก็ไปหาลูกค้าเพิ่ม หา connection เพิ่ม ปรับตัวเองใหม่ๆ รับรองคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากภายในห้าเดือนนี้นะ อย่าไปยอมแพ้ ขอให้คุณมีความขยัน ขอให้คุณแบบมุ่งมั่นที่จะไปต่อนะคะ คุณจะพบกับสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ รับรองว่ายิ่งคนที่เป็นเจ้าของกิจการ อะไรที่มันเงียบมันซบเซา คุณอย่าไปโทษเศรษฐกิจ คุณอย่าไปโทษไวรัส คุณอย่าไปโทษอะไร ให้โทษตัวคุณเองที่คุณยังปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ไม่ได้นะ อะไรที่มันมันมันไม่ผ่าน มันแย่อยู่ ก็อย่าไปอยู่กับปัญหานะคะ ถอยออกมาสักก้าวแล้วมองว่าคุณควรจะทำยังไง รับมือกับสถานการณ์ยังไง ยังไงนะคะ ชีวิตเรามีอยู่สองอย่าง ถ้าไม่อดทนต่อความลำบาก นะคะก็ต้องอดทนกับสิ่งที่มันมีอยู่ณวันเวลานี้นะคะคุณอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแล้วคุณต้องอดทนกับมันอะนะสู้คุณสู้สู้อดทนต่อความลำบากแล้ววันหนึ่งมันต้องสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะนี่แหละค่ะคือการที่คุณได้เทพีไอซิสเนี่ยท่านจะปกป้องคุ้มครองคุณเพียงแต่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองให้มัน ให้มันใหม่อะให้มันทันยุคทันสมัยอย่าไปจมอยู่กับความสำเร็จหรือความล้มเหลวเดิมๆรับรองภายในห้าเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จอ้อและอย่าลืมกดติดตามแม่หมอด้วยนะเพราะว่าคลิปเดือนเมษาเนี่ย มันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะสำหรับดวงชะตาแต่ละดวงชะตาอย่าลืมกดติดตามกันโอเคคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า